สทชล่มฮะเมื่อวาน
ครับ
ครับล่ม
สรุปยังไงล่มเพราะอะไร
ก็เมื่อวานเนี่ยมีนัดหมายการประชุมกสทชเมื่อวานนี้ปรากฏว่าล่มฮะเพราะมีผู้ประชุมแค่สองคน
คือเมื่อวานเนี่ยเราเล่าไปแล้วว่าว่าประชุมไม่ได้
อ่า
วาระทุกอย่างที่นัดหมายกันมาเนี่ยก็ก็ไม่มี
ครับ อ่าแต่ปรากฏ
เกิดอะไรขึ้น
เมื่อวานเนี่ยเข้าประชุมแค่สองคนก็คือหมอไห่ก็คือท่านประธานนายแพทย์สรณะ
ใคร อ่า
นะฮะแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือคุณต่อพงษ์เสนานนท์เสรานนท์
และอีกห้าคนหายไปไหน
เอ่อและอีกท่านหนึ่งฮะที่คุณดอกเอ่อคุณณัฐธรเนี่ยฮะติดภารกิจไม่สามารถเข้าประชุมได้
ครับ
แล้วก็อีกสี่คน อีกสี่ท่านนะฮะ
โอ
อันนี้นัด้แนะกันว่าไม่เข้าร่วมประชุม
เขานัดกันเหรอ
เขานัดกัน
อ๋อนัดกันนะ
มีรายงานข่าวว่ามีอยู่สองท่านที่เดินเข้าไปแล้วนะ
ครับ
แต่ปรากฏว่าสองท่านที่เหลือบอกเฮ้ยไม่เข้าดึงแขนออกมาก่อนเลย
เดี๋ยวมีอย่างนี้จริงเหรอ
บรรยากาศใช่
นี่มันเดี๋ยวนะคุณสุภชัยนี่มันนี่มันองค์กรที่ควบคุมดูแล
อ่า
กิจการสื่อสารของประเทศไทยนะ
ใช่สายข่าวรายงานมาอย่างนั้น
โอ
ว่ามัน้มีเอ่อเนี่ยสองในสี่เนี่ยเข้าไปแล้วนะ แต่ปรากฏว่าอ้าว เฮ้ยเดี๋ยวจะควบคุมกอกมาก่อนเลยเอามีการเรียกกันกอกมานะ
อ่าอ่าอ่า ครับ
มีการไปดึงแขนออกมาเลย
เออ
อันนี้ตามรายงานข่าว
โอ้โห
โอ้มันอย่างนั้นเลยนะฮะมันก็เลยสุดท้ายแล้ว ก็มีแค่สองคนไง
ครับ
ก็เลยต้องล่มไปนะฮะสำหรับการประชุมเมื่อวานนี้แล้วก็แต่อย่างไรก็ตามนะฮะอย่างที่บอกครับเนื่องจากว่ามันมีการบรรจุวาระไว้แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งตั้งเลขาธิการคนใหม่และก็เรื่องของ AIS กับ สาม บี บี เนี่ยมีการบรรจุไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูนะครับว่าการประชุมนัดถัดไปมันจะเป็นวาระที่ค้างละเพราะมีการบรรจุไปแล้วถูกไหมฮะ
อืม ครับ อ่า ครับ
น่าสนใจว่ามีการรายงานว่าประชุมนัดต่อไปเร็วสุดน่าจะเป็น สิบเอ็ด ตุลาคม
อืมคือประเด็นหนึ่งที่อาจารย์พิรงรองเนี่ยในฐานะที่เป็นกรรมการกสทชออกมาบอกเนี่ยคือว่า
นะ ครับ อืม
เมื่อวานเนี่ยท่านประธานเนี่ยนัดประชุมแบบเปิดเผย
อ่าอ่าแบบเปิดเผย
อาจารย์เลยมองว่ามันสุ่มเสี่ยงต่อการทำผิดกฎหมายไม่ชอบด้วยขั้นตอนตามข้อบังคับการประชุมและการใช้ดุลพินิจตามอำเภอใจ
อืม อืม อืม
อาจจะต้องรับผิดทางแพ่งและอาญาหรือทางปกครองได้ด้วยเช่นเดียวกัน
อืม อ่าก็อันเนี้ยอาจารย์พิรงรองและก็อีกสามท่านมองเหมือนกันว่ามันเป็นประชุมการเปิดเผย
อืม
มันเสี่ยงนะ
ครับ
อ่าก็เลยทำให้เขาไม่เข้าไง
เพราะว่าวาระการประชุมส่วนใหญ่เนี่ยเป็นข้อมูลความลับทางธุรกิจของบริษัทข้อมูลส่วนบุคคลและความลับราชการ
ครับ อืม อ๋อ
ก็ไม่ควรที่จะแบบประชุมแบบเปิดเผย
อ่าก็เป็นที่มาของการไม่เข้าประชุมของทั้งสี่ท่าน
อ่า น่าสนใจนี่หลายคนส่งมาเหมือนกันว่าท่านนายกทราบหรือยังว่าองค์กรกสทช
อ่าเป็น ครับ อืม
กำลังมีปัญหา
อืม
ตีกันอลหม่านเลย
อ่านะครับอันนี้ก็เป็นความชัดเจนเมื่อวานนี้คือล่มแล้วก็บรรยากาศอย่างที่เห็นนั่นเองนะครับ
นะครับ